สวัสดีค่ะ papapha นะคะค่ะอยู่กันในบรรยากาศไทยๆนะคะเพราะวันนี้เราจะมาทำกระทงกันค่ะ พรุ่งนี้ลอยกระทงแล้วมีใครรู้บ้างแล้วมีคนเตรียมตัวไปลอยกระทงกันหรือยังพี่พานะไปหาซื้ออุปกรณ์นะเนี่ยไอติมโคนแบบนี้คือแบบคือด้วยความที่รู้สึกตัวช้าเนี่ยออกไหมคือสีที่เราต้องการน่ะหมดแล้วพี่พาอยากได้สีชมพูขาวแต่ว่าได้สีเขียวสีฟ้าแล้วก็สีส้มมานะก็วันนี้ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเนาะวันนี้เราจะมาทำกระทงเจ้าหญิง นี่เจ้าหญิงซินโดเรลล่าปะใช่เนาะน่าจะใช่นะน่ารักอะจริงๆซินโดเรลล่าเขาชุดสีฟ้าเนาะแต่วันนี้เป็นชุดสีชมพูไม่เป็นไรแล้วก็ทำเท่าที่เราทำได้แล้วกันนะ <laughs> ก็โอเคถ้ายังไงเนาะอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากเลยนะก็จะมีนางเอกของเราจริงๆตอนแรกพี่พาจะใช้ตัวนี้ตัวนี้แพงกว่านะตัวนี้ซื้อมา25 บาทตัวนี้ซื้อมา15 บาทเองเขาเป็นพลาสติกทั้งอันเลยอะแต่ว่าก็อดใจแบบไม่ไหวอะก็อยากได้เหมือนกันน่ะจริงๆชอบตัวนี้มากกว่าแต่ตัวเขาเล็กกว่าเห็นปะไม่รู้ทำออกมามันจะเวอร์วังหรือเปล่าไม่รู้ล่ะเราไปเริ่มทำกันเลยขั้นตอนแรกนะเราก็จะตัดอันนี้ อย่างนี้ ครึ่งหนึ่งนะคะแต่เราต้องผึ่งไว้ให้เขาแบบว่าโกกลมนิดนึงอะนะถึงจะตัดได้นะ แล้วก็ตัดครึ่งหนึ่ง แบบนี้ ให้มันแบบว่าเหลี่ยมพอดีอ่ะ มันจะมีรอยปะของเขาอยู่อะเนาะนี่ตัดออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมเราก็ใช้กาวนะติดตรงนี้เลย จริงๆอ่ะเราใช้กาวลาเท็กซ์ได้หมดนะแต่ว่าตัวนี้พี่พายอยากใช้กาวร้อนเพื่อให้เขาติดแน่นๆไงติดกับตัวเจ้าหญิงด้วยแบบนี้จะได้ติดแน่นๆเนาะโอเค โอเค ได้แบบนี้แล้วนะคะพี่พาจะบอกว่ามันไม่รอบค่ะมันจะมีตรงนี้นิดนึงนะคะแอบขี้เหร่นิดนึงติดเดียวเท่านั้นนะคะพี่พาก็มันไม่เท่ากันพี่พาเลยแบบหั่น2อันแล้วก็ซ้อนกันไปเลยเนาะโอเคเราก็มาถึงตอนสำคัญนะก็คือเราจะยิงปืนกาวกันแล้ว ระหว่างรอให้แห้งนะเราก็จะมาผ่าครึ่งสีฟ้ากันอันนู้นสีเขียวใช่ไหมมันจะมีรอยของเขาอยู่อะค่ะผ่าไปเลยระวังมือเด้อ ค่ะน้องๆเห็นภาพบาดตาบาดใจกันไหมคะ <laughs> เมื่อกี้พี่พาหั่นกระโปรงทิ้งนะเพราะว่ามันประกบไม่ได้มันติดแบบชายกระโปรงมันแหงนออกมาเนาะใช้ ลบไปหมด <laughs> ใช้สีฟ้านะคะที่เราหั่นครึ่งแล้วนะแบบนี้เนาะติดเข้าไปสลับฟันปลาไปค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นไหมเขาตะปุ่มตะป่ำแบบนี้เนาะก็เข้ามาอัดในบ้านแล้วข้างนอกแดดไล่มาแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าหญิงอะค่ะเขาจะมีกระโปรงที่แอนออกแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้ทุกอย่างที่แบบมันดูเอียงไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปกปิดความสวยงามนะคะ <laughs> ปกปิดความไม่สวยงามพี่ผาไม่ใช่ความสวยงามนี่นะมันจะมีลายอยู่2อันเนาะข้างพี่พาจะใช้อันนี้ไว้ด้านหน้าและอันนี้ไว้ด้านหลังถ้ามันไม่พอเนาะเราก็จะมาแปะเลยนะคะปิดแบบนี้คือเราไม่ได้ฟิกว่าจะอยู่ตรงไหนแต่ว่าตรงกระโปรงเจ้าหญิงเนี่ยต้องเป๊ะ ตรงเนี้ยต้องเป๊ะ คุมเข้าไปอีกทีนึงให้รอบเลยนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วพี่ภาคิดว่ามันล้นๆไปนิดนึงจำอันนี้ได้ไหมที่ papapha เคยสอนทำนะเป็นชุดกระโปรงของบาร์บี้นะคะแต่อันเนี้ยมันจะค่อนข้างยาวไปนิดนึงถ้าคุมเนี่ยมันก็จะแบบบังหมดเลยใช่ไหมพี่ภาก็นำมาตัดเนาะตัดแล้วก็ให้เหลือเล็กๆอย่างนี้อันนี้นะยาวอันนี้เล็กๆเนาะแล้วก็มาพันให้รอบแล้วก็มัดเลยค่ะ โอเคค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะน้องนมสนใจเลยขึ้นมาเลยสวยใช่ไหม สวยใช่ไหมลูกสวยไหมคะสวยไหมคะสวยไหมคะ ไหนดูหน้าน้องนมสิคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะอันนี้มันเป็นตุ๊กตานะคะ ตุ๊กตากระทงตุ๊กตาบาร์บี้กระทงของ papapha นะคะน้องนม อย่าทำร้ายตุ๊กตานะ <laughs> ทำไมเลียปากอ่ะอยากกินเหรอลูกอยากกินหรือเปล่าเอ๊ะยังไง โอเคเรียบร้อยแล้วดูสิกระทงของเราเสร็จแล้วนะคะนี่มองไกลๆคือสวยมากแต่มองใกล้ๆเอ๊ะยังไงจะพาบดบังความสวยหรือเปล่านะโอ้ดูหน้าตาเจ้าหญิง นี่ให้ดู สวยไหมสวยเนาะโอ้ เป็นกระโปรงนะคะเดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูตรงนี้คือถ้ามองแบบนี้มันจะเห็นเป็นข้างในไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ด้านหลังก็ไม่ค่อยสวยเนาะดูสิ มันเป็นรอยมัดๆอ่ะนิดนึงตรงนี้ แต่ด้านหน้าสวยนะเดี๋ยวเราจะเอาไปลอยจริงนะถ้ายังไงจะไปล้อติดตามการลอยกระทงได้นะคะที่ช่อง John Jin Channel นะคะก็จะพาน้องเกดไปลอยกระทงแต่ว่าเป็นอย่างนี้น้องเกดไม่ชอบแน่เลยค่ะเป็นผู้หญิงแบบนี้เดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะคะให้สำหรับแบบผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้อีกคลิปหนึ่งเนาะรอติดตามให้ดีนะคะเราจะทำทั้งหมด3คลิปหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ถ้ายังไงนะคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วน้องๆที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยกด subscribe papapha ก็สามารถกดได้ด้วยนะคะหรือว่าจะกดปุ่มกระดิ่งนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะถ้ายังไงpapaphaไปแล้วค่ะคลิปนี้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ